สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ชมกับตัวกล่องเครื่องมือนะครับสำหรับเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆที่เป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าจะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองก็ตามนะครับอย่างเช่นพวกดอกสว่านใบเจียหรือเป็นอุปกรณ์ซ่อมอะไหล่นะครับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหรืออุปกรณ์ตกปลาก็ใส่ได้เช่นกันซึ่งถ้าใครกำลังหากล่องเครื่องมือก็ลองดูตัวนี้ได้ที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้มันจะเป็นกล่องของ WADFOW อย่างแรกเลยตัวกล่องอะไหล่ชิ้นนี้เขาจะออกแบบมาเป็นลักษณะเป็นทรงแบบ modular นะก็คือเราสามารถต่อกันแบบเป็นแผงแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็น4ชิ้นด้วยกันนะ4ชิ้น4แบบแต่ว่าผมเอามาต่อให้มันเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เวลาเราวางตั้งนะครับหรือว่ายกเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆมันก็จะเหมือนว่าเป็นชิ้นเดียวกันเลยซึ่งเราสามารถต่อได้หลากหลายแนวแล้วแต่เราเลยหรืออาจจะต่อเป็นแนวตั้งสูงขึ้นเป็น4ชั้นเลยก็ดีเหมือนกันก็สวยอีกแบบนึงซึ่งถ้าเกิดว่ามีแค่ตัวเดียวอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เด่นอะไรแต่พอมาวางเป็นแผงต่อกันแบบ4ชิ้นแบบนี้มันดูแบบมี texture แล้วก็สวยด้วยสีที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วก็คือเป็นสีส้มที่ค่อนข้างเด่นซึ่งนอกจากสามารถวางตั้งกับพื้นอย่างนี้ได้นะตัวกล่องเขาเราสามารถเอาไปแขวนกับผนังได้ด้วยด้านหลังเขาก็จะมีช่องสำหรับเอาไว้แขวนเลยเหมือนการแขวนรูปทั่วไปเลยนะครับก็สามารถยิงสกรู2ตัวนะครับแล้วก็เอาไปแขวนได้เลยเขาก็จะใส่สเกลวัดอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกเลยในด้านของการวางติดตั้งต่างๆทีนี้มาดูในด้านของวัสดุกันบ้างตัววัสดุของเขานะครับจะเลือกใช้เป็นพลาสติกที่เป็น PP ซึ่งข้อดีของตัววัสดุที่เป็น PP อย่างนี้คืออย่างแรกน้ำหนักเขาจะเบาเหมาะสำหรับเอาไว้ติดตั้งแขวนบนผนังอะไรต่างๆแล้วก็ทนต่อแรงกระแทกได้ดีด้วยนะครับไม่แตกหักง่ายแล้วก็สามารถทนพวกสารเคมีต่างๆงานซ่อมอย่างเงี้ยมันพวกมีน้ำมันมีคราบอะไรอยู่แล้วนะครับพวกนี้มันก็จะทนได้ไม่ดูดซับน้ำมันป้องกันความชื้นได้ในระดับหนึ่งด้วยสำหรับตัวของวัสดุที่เป็น PP แบบนี้อยากให้ดูตัวเนื้องานของเขาตัวกล่องเขามีราคาไม่ได้แพงนะซึ่งชิ้นหนึ่งก็หลักร้อยแค่นั้นแล้วราคาจะห่างกันนิดหน่อยแล้วแต่ว่าเราเลือกเป็นแบบไหนทั้งหมดที่เอามาชมวันนี้ก็จะเป็น4แบบด้วยกันซึ่งถ้าเราดูตัวงานนะครับก็ถือว่างานของเขาก็คุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่าชิ้นงานเขาทำมาได้ดีเลยเช่นรอยต่อพวกเนี้ยเขาเก็บงานมาให้เรียบร้อยเนียนแล้วก็สวยด้วยนะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกล่องกันดีกว่าว่ามันมีแบบไหนกันบ้างนะครับผมจะให้ดูกันที่ตัวแบบแรกแบบแรกคือชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็จะประกอบไปด้วยกล่องพลาสติกใสที่แบ่งเป็นช่อง9ช่องด้วยกันซึ่งเวลาเราใช้งานเราสามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้แน่นอนว่าพวกกล่องที่เอาไว้ใส่พวกชิ้นงานอะไหล่หรือว่าชิ้นงานเล็กๆเขาก็จะเน้นเป็นกล่องใสแบบนี้แหละครับเพื่อที่เราจะเห็นพวกอะไหล่ชิ้นงานด้านในได้นะเวลาเราดึงออกมาอย่างเงี้ยเราสามารถดูเช็คได้ว่าอะไรอะไรอยู่กล่องไหนเวลาเราหยิบใช้งานมันก็จะสะดวกต่อการใช้งานได้ดีด้านในเขาจะมีเป็นช่องแบ่งให้เราเป็น2ช่องด้วยกันตัวช่องด้านในเราสามารถดึงออกได้นะก็จะได้เพิ่มในเรื่องของขนาดที่ต้องการใส่ได้นะครับซึ่งแน่นอนงานทุกอย่างโอเคเนียบและก็แข็งแรงสามารถเปิดปิดได้มีตัวล็อกให้แบบนี้ตรงล่างๆตรงนี้นะครับเราสามารถติด nameplate ไปได้นะว่ากล่องนี้ใส่อะไรนะครับแล้วก็จะมีช่อง สำหรับเอาไว้เอานิ้วเกี่ยวดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับชิ้นแรกตรงนี้มันก็จะมีทั้งหมด9กล่องด้วยกันนะครับเวลาเราหยิบจับใช้งานก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับตัวลิ้นชักเขาจะไม่มีตัวล็อกนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบว่าเคลื่อนย้ายบ่อยๆแล้วเวลาเอียงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไหลได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้อันนี้คือสำหรับกล่องชิ้นแรกนะครับทีนี้เรามาดูกันที่กล่องชิ้นที่2ด้วยกันอย่างแรกเขาจะแบ่งเป็นลิ้นชักมาทั้งหมดอยู่4ลิ้นชักด้วยกัน2ลิ้นชักแรกนะครับก็จะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้ครับเป็นกล่องพลาสติกใสที่ด้านในเขาจะแบ่งช่องเล็กๆอยู่ทั้งหมด6ช่องด้วยกันตัวกล่องเขาก็จะเป็นลักษณะที่เป็นกล่องแยกเวลาเราจะหยิบจับใช้งานนะครับก็ปลดล็อกแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยด้านในเขาก็จะแบ่งเป็นช่องทั้งหมด6ช่องด้วยกันตัวช่องตรงนี้สามารถดึงออกได้นะครับสำหรับใครที่เอาไว้ใส่พวกใบเจียอะไรต่างๆที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถดึงออกไว้ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการหรือจะแบบดึงแค่2อันด้านบนอย่างเงี้ยก็ทำได้เช่นกันให้อิสระในการแบ่งช่องโอเคเลยนะครับสำหรับในด้านของตัวกล่องด้านในซึ่งก็มีทั้งหมดอยู่4กล่องด้วยกันแบบเนี้ย ส่วน2ชั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกล่องที่ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องชิ้นเดียวที่มีลักษณะยาวแบบนี้เลยเอาไว้ใส่อะไรก็ตามที่เราต้องการใส่พวกอะไรชิ้นเล็กนั่นแหละครับอันนี้จะมีตัวล็อก2อันปุ๊บด้านในเขาก็จะแบ่งช่องมาทั้งหมดอยู่13ช่องด้วยกันเยอะมากนะเอาไว้ใส่พวกอะไรย่อยต่างๆได้เยอะเลยซึ่งเราก็สามารถแบ่งช่องได้เช่นอันนี้อาจจะเอาไว้ใส่ทุ่นลอยอะไรอย่างเงี้ยครับตัวยาวๆอ่ะอันนี้ใส่ได้เลยนะเงี้ย นะครับถ้าเป็นอะไรที่มีขนาดที่ยาวหน่อยนะครับก็ใช้ตัวลิ้นชักกล่องนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็มีทั้งหมดอยู่2กล่องด้วยกันซึ่งเวลาเราจะหยิบจับใช้งานอะไรก็ดึงออกไปได้นะก็สะดวกดี อันนี้เลยอันนี้คือกล่องชิ้นที่2ก็จะมีกล่องยาวมาให้2กล่องนะครับแล้วก็กล่องสั้น4กล่องด้วยกันก็มีตัวล็อกให้ด้วยนะครับเวลาที่เราจะหยิบจับใช้งานแล้วก็ติด nameplate ไว้ได้นะครับตรงลิ้นชักตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะติดที่กล่องก็โอเคมาดูกันที่กล่องต่อมานะครับตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเป็นกล่องยาวทั้งหมดอยู่4กล่องด้วยกันอันนี้ก็จะเหมือนกับกล่องนี้เลยนะครับแต่ว่าให้เป็นกล่องยาวทั้งหมด4ตัวนะครับมี4ลิ้นชักด้วยกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยตัวสีน้ำเงินตรงนี้เป็นกล่องอะไหล่ทั่วๆไปที่เราเห็นกันก็เน้นใส่พวกอะไหล่ที่หยิบบ่อยนะครับหยิบจับใช้งานบ่อยเวลาดึงออกมานะครับเขาก็จะมีตัวล็อกให้แบบนี้ ก็สามารถหยิบจับใช้งานได้สะดวกครับมีทั้งหมด9ช่องด้วยกันสามารถติด nameplate ตรงนี้ไว้ได้หรือจะยกออกไปก็ทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องอะไหล่ที่เราเห็นกันบ่อยอยู่แล้วเนาะรูปทรงแบบนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรจากทั่วไปเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวชิ้นสุดท้ายและนี่ก็เป็นทั้งหมดของตัวกล่องสำหรับเอาไว้ใส่อะไหล่ของ WADFOW ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันซึ่งสามารถซื้อแยกได้ซื้อเป็น4ชิ้นแบบนี้ได้พอมันวางซ้อนกันเยอะแบบเนี้ย4ชิ้นด้วยกันมันดูสวยมากนะ4ชิ้น4แบบนี้เวลาเราหยิบจับใช้งานก็สะดวกมากไม่ว่าใครที่ทำงานหรือไม่ได้ทำงานก็ตามอาจจะเป็นแบบเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ตกปลาแล้วก็สามารถดึงเอากล่องเนี้ยที่เราใส่อุปกรณ์ไว้เรียบร้อยปุ๊บดึงออกไปใส่กระเป๋าพร้อมเดินทางต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกนะครับหรือใครได้เป็นสายช่างก็เก็บพวกสกรูอะไรต่างๆเวลาไป นอกสถานที่ซ่อมบำรุงนะครับก็สามารถดึงออกไปแค่กล่องเนี้ยกล่องเดียวได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกเลยสำหรับใครที่กำลังหากล่องลิ้นชักหรูแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ที่บ้านสาย DIY งานเวิร์กช็อปก็สวยสำหรับใครที่สนใจอยู่สามารถสั่งซื้อได้ที่ iTOOLMart ได้แล้วสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ